อย่างกรณีที่ข้อสงสัยในเรื่องของ การชันสูตรศพนะครับทางนิติเวชนะครับวันนี้เราก็ได้รับ ความร่วมมือนะครับจากทางสถาบันพยาธิวิทยานะครับซึ่งเป็นผู้ชันสูตรในครั้งแรกนะครับแล้วเราก็ได้เชิญทาง ท่านนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยนะครับคุณหมอสมิธนะครับมาร่วมให้ความคิดเห็นด้วยนะครับแล้วก็มีคุณหมอวสุรัตน์นะครับซึ่งเป็นผู้แทนจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับก็มาซึ่งเป็นผู้ชันสูตรครั้งที่2นะครับก็มาร่วมพิจารณาด้วยนะครับก็ เราได้ข้อสรุปครับว่าการชันสูตรเนี่ยนะครับกรณีของคุณภคพงศ์ตันการเนี่ยครับก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับทางวิชาชีพนะครับแพทย์นิติเวชนะครับของราชวิทยาลัยนะครับแพทย์นิติเวชนะครับก็ทุกประการนะครับในเรื่องของการตัดอวัยวะนะครับเพื่อตรวจสอบทางพยาธิวิทยาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานนะครับทาง วิชาชีพนะครับซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากทั้ง นายกสมาคมนะครับแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยนะครับคือคุณหมอสมิธนะครับแล้วก็ ทาง คุณหมอวสุรัตน์นะครับจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็มีข้อสังเกตที่น่า สนใจนะครับว่า ในครั้งเมื่อปี 2560 เนี่ยนะครับ แพทย์นะครับที่หรือสถาบันเนี่ยที่ดำเนินการชันสูตรซ้ำเนี่ยนะครับ ก็ ยังไม่ได้มีไกด์ไลน์หรือว่าแนวปฏิบัติที่จะต้อง แจ้งหรือประสานงานกับ หน่วยงานชันสูตรนะครับในครั้งแรกซึ่งณวันนั้นเนี่ยนะครับก็มีเหตุผลเหมือนกันที่ทำไมถึงไม่มีไกด์ไลน์หรือแนวปฏิบัติที่ต้องคุยกันเพราะว่าหน่วยงานที่2ก็ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการให้หน่วยงานทั้ง2หน่วยงานเนี่ยนะครับมาพูดคุยกันเนี่ยมันก็มีทั้งผลดีในเรื่องของการชันสูตรนะครับแต่มันก็มีผลเสียที่สร้างความกังวลเหมือนกันว่าก็ในเมื่อเราจะใช้หน่วยงานที่2เนี่ยมาถ่วงดุลหน่วยงานที่1เนี่ยถ้าเกิดให้คุยกันเนี่ยนะครับก็ อาจจะถูกตั้งข้อสังเกตได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยครับทางราชวิทยาลัยเนี่ยก็มีไกด์ไลน์แล้วนะครับว่าจะต้องคุยกันในกรอบใดนะครับเพื่ออะไรว่ารักษาหลักฐานนะครับ เพื่อประโยชน์ในการชันสูตรครั้งที่2แล้วก็จะได้ เกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการชันสูตรซึ่งประโยชน์สูงสุดก็คือ เพื่อตอบโจทย์ของกระบวนการยุติธรรมนะครับเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยแก่ทุกฝ่ายให้ได้ซึ่ง หลังจากกรณีของคุณภคพงศ์เนี่ยเมื่อกี้ทาง ท่านนายกสมาคมนะครับนิติเวชนะครับท่านก็บอกว่า ตอนนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยก็มีการปรับแก้และวิธีปฏิบัติระหว่างหน่วยงานชันสูตรที่1กับหน่วยงานชันสูตรที่2โดยที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะมีการเชิญ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชเนี่ยเข้ามาร่วมสังเกตการณ์เป็นความเห็นที่3ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีข้อสังเกตว่า ในกรณีการเสียชีวิตเนี่ยในค่ายทหารเนี่ยก็ควรจะต้องมีการแจ้งให้กับญาตินะครับว่า พึงพอใจหรือไม่นะครับเห็นชอบด้วยหรือไม่ที่จะให้โรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นผู้ชันสูตรซึ่งตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนถ้าเกิดว่า เขาไม่สบายใจหรือว่าเขาทางญาติเนี่ยมีความเห็นว่าควรจะให้ส่งโรงพยาบาลอื่นซึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลที่เขาไว้วางใจหรือโรงพยาบาลที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็จะได้ส่งไปงั้นความคลางแคลงใจและข้อสังเกตต่างๆเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยก็จะได้ไม่เกิดขึ้นซึ่งความเห็นของคุณหมอสมิธเนี่ยทางคณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยก็จะทำเป็นข้อสังเกตเนี่ยส่งไปยังทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ผบ.เหล่าทัพต่างๆต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการชันสูตรนะแล้วก็กระบวนการทางด้านนิติเวชเนี่ยก็ถือว่าสิ้นข้อสงสัยแล้วว่าก็ปฏิบัติไปตาม ระบบระเบียบแล้วก็จริยธรรมทางการแพทย์ทุกประการนะครับ